นี้เราอยู่กันที่
ikea
ที่ไหนคะ สาขา
ikea บางใหญ่
บางใหญ่
ใหญ่จริง
เราก็ได้ของเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่ของเราเลยของเพื่อน หมดเลย เผื่อเราจะเป็นแบบยูทูบเบอร์อะค่ะ
เออใช่ใช่ แต่ไม่มีอะไรพูดเลยตอนนี้
ใช่ ก็ที่สำคัญคือ
อืม
เราหาที่จ่ายเงินไม่ได้ไกลมาก เดินมาแบบ
คือไม่รู้อยู่ไหน
เดินมานานมากแต่ว่าไม่ถึงสักที
เฮ้ยแกมันมีที่ชั้นวางอยู่ละ เราควรจัดแล้วไหม
เฮ้ยข้างล่างของก็เยอะ
หันกล้องได้ไหมอ่ะ
ทุกคนมันเยอะมากทั้งที่ข้างบนมันก็เยอะมาก โห
อันนี้เป็นแบบมันเป็น
ค
outdoor อ่ะ
ือเราจะทำยังไงดี มันเยอะมากเลยทุกคน
แล้วเราจ่ายตังค์ตรงไหนนี่ปะนี่ปะ
ที่สุด เราก็เจอที่จ่ายตังค์ นี่เห็นไหม เห็นแหละ
ผมเช็ค
ที่อยากได้ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เมื่อกี้มันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยสีชมพู ข้าคิดว่าใส่พอแหละ
สรุปเขามีถุงให้
พออยู่ ไม่มีเข้าว่าไม่น่ามีนะ นี้เราก็กำลังจะเดินออกแต่ว่า เราก็เดินไม่เจอ
เลยไม่
ทางออกสักที ไอ้นี่เลย feel เดียวกับเดินฟิลเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเดินฟิลเซียนแล้วปะ
ทำไมอันเนี้ยมันหลงกว่า
เอออันนี้คือมันวนแบบ วนไปไหนก็ไม่รู้
นี่เราวนมาสามรอบแล้วตรงนั้นที่เดิมอะจนจำได้แล้ว
ใช่ ห้องนี้น่ารักมากทุกคน
ลูกศรน่าจะใช่
เออ วนขวานี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สรุปเราวนซ้ายมาสาม
<laughs> เฮ้ย บ้านะ
โอ้ แน่ใจนะเพื่อนทำไมมันไม่เห็นทางออกเลย
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ นี่คือออฟฟิศที่เรา เล่นกันเมื่อกี้แล้วเราก็วนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
เล่นมาสองรอบอ่ะ แล้วอยู่ไหนอ่ะ
เอ่ม เราควร ที่จะทำยังไง
เราไปที่นี่แล้วเปล่า โรงอาหารอ่ะ
เข้ามาทางออกมาคือตรงนั้นเปล่าเพราะว่าเราเข้ามาตรงนั้น หรือเปล่าเราเข้ามาทางไหน
ก็เขาบอกว่าให้วนขวา
เราก็ขวาอยู่นะ
แล้วก็เดินตามลูกศรเอา
ใช่เขาก็บอกให้เราเดินตามลูกศร เราก็ กำลังจะหาทางไปสยาม ทางที่เราอยู่เซ็นทรัลเวสต์เกต เราก็ดันด้น <laughs> ที่จะไป
เราจะไปปลายเอาดาบหน้า
ใช่ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าเราจะหาอะไรกินไหม หรือว่าเราไปกินที่สยามเลย สยามเลยแล้วกันเนาะ
จะเดินออกมาแล้วนะ
เออ แต่ว่าของกินระหว่างทางมันแบบ มันน่าสนใจ
แต่ที่อยากกินไอคิวยาวนะ
ใช่ ยาวมาก ยาวแบบ โห
หอม
ยอมแพ้ แต่หอมแบบหอมมาก แต่ว่ายอมแพ้ เยอะเกิน ไม่ไหว อุ้ยแล้วชอบถ่ายเสยด้วยแล้วเหนียงก็ออก ไม่เป็นไร มือใหม่ ไปค่ะ
อยากได้สองมือ
เอาเลย คนเรามันต้องมีสองเวอร์ เราจะไปมีเวอร์เดียวทำไม
แกมันไม่มีตังค์
แต่ลูกเราต้องมีเงินไง
ตัว
เราอดได้แต่ลูกเราต้องมีเงิน
จริงสนับสนุนการเรียนเนาะ
ใช่
เนาะ
ลูกยังต้องมีการศึกษาที่ดีต่อไป เราต้องสนับสนุน ไป
แต่เราอยากได้การ์ดอ่ะ
อีกสักเวอร์นึง อีกเวอร์นึง
อีกวันนึงเหรอ
เออ เอาเลย
โอ้ย
ข้าอยู่ในจุดที่มันถึงจุดนั้นมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ไปอยู่เป็นเพื่อนกัน
สาธุสาธุเคจูเคจู
ของข้ายังไม่มาเลย ไปจ่ายตังค์ ไป วิถีติ่งแบบเรา ก็ต้อง จ่ายเงินวนไป นี้ เรากำลังจะหาข้าวกิน แต่ว่าเดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึง KFC สักที KFC อยู่ตรงนู้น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 นี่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  แต่เราเดินไม่ถูก
โอ้ย
ไม่รู้ว่า
จะได้กินกี่โมง
ท้อว่ะ ไม่กลับดิ เราต้องสู้
หมายถึงกลับไปนู้น
อ๋อ ตรงนู้นปะ ในที่สุดเราก็ได้กิน
กว่าคลิปเนี้ยจะคลอดถ้าว่า
เพราะว่า
อาทิตย์หนึ่ง
ขอนอนกัน ตัดที่หลัง เฮ้ย เราลืมทำอันนี้